กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สามร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันศุกร์เป็นสมเด็จเกศชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งจ้ะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองครูบาศรีวิชัยค่ะ ปีสองสี่แปดสองค่ะพี่ๆขารายการที่สองนะคะ ครูบาศรีวิชัยจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา ออกวัดหนองอีดุกค่ะ พระสังกัจจายรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจ้ะ ปีสองห้าหกสามนะคะพี่ขาหลวงพ่อพัดจ้ะ มีต่อโค้ดนะคะพี่ขาหลวงพ่อพัดรายการที่สี่จ้ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุโขทัยนะคะ วัดศรีบุญเรืองจ้ะ หลวงพ่อสุโขทัยนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จปกโพจ้ะ สมเด็จปกโพนะคะพี่ๆขา รายการที่หกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อทองมาจ้ะ ปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ้ะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆขารายการที่แปดหลวงปู่ดุลจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระนางพญาค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆขา ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ด้านหลังเป็นตราประทับของวัดนะคะ รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขค่ะ พระปิดตาสะดือจุ่นหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ขา หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อกวยรายการที่สิบสามจ้ะ ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ พิมพ์เล็กค่ะพี่ๆค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระปิดตาอุดน้ำโมค่ะพี่ขาของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ด้านหลังเป็นยันยุ่งนะคะ ปิดตายันยุ่งอุดน้ำโมค่ะหลวงปู่ทิมจ้ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อพระศิวลีค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นพระซุ้มกอมีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ขาพระซุ้มกอจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นหลวงปู่วันจ้ะ ปีสองห้าสองศูนย์นะคะพี่ขาหลวงปู่วันรายการที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระปุหนังค่ะพี่ขา พระปรุหนังเนื้อดินของหลวงพ่อโหน่งจ้ะ พ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบจ้ะ พระปุหนังเนื้อดินค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระขุนแผนพลายคู่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามจ้ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะ ปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหก เป็นพระกริ่งประธานพรนะคะพี่ขาของหลวงพ่อคูณจ้ะ ปีสามหกค่ะ พระกิ่งประธานพรนะคะของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ปีสามหกนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบหกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ขา มีหกองค์นะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ ยี่สิบแปดเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นแหวนงาค่ะ แต่น้องสุภาก็ไม่ทราบที่นะคะพี่พี่ขารายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ จ้ะ ต่อไปรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะ ปิดตาหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขา รายการที่สามสิบรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ จ้ะสามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะจ้ะครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ